ครับท่านผู้ชมในวันที่ 21 กันยายน 2564 นะดาวพระอาทิตย์ จะโคจร เล็งกับดาวพระจันทร์เกิดเป็นจุดจันทร์เพ็ญ ซึ่งในวันจันทร์เพ็ญนั้นในทาง ดาราศาสตร์ 1 ปีมี 12 ครั้งใน 1 ปีมี 12 เดือนใน 1 เดือนจะมีจันทร์เพ็ญเพียงวันเดียว ทำให้ความเป็นไปในชีวิต มนุษย์โลกก็ย่อมส่งผลกระทบต่อวิถีความเป็นไปนะครับนะเพราะว่า ดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าย่อมมีผลต่อการเจริญเติบโต ชีวิตจิตใจของมนุษย์สัตว์พืช แน่นอน นะครับดังโบราณทางฝั่งตะวันตกในยุคอาริสโตเติลเขาบอกว่า เนื่องจาก อริสโตเติลนะเขาบอกว่านะเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกเนี่ยนะเขาบอกว่าในกะโหลกของมนุษย์เนี่ยมีน้ำหรือมีอวัยวะบางส่วนที่มันอุ้มน้ำชุ่มน้ำอยู่ เมื่อดาวจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงของโลก ก็ย่อมมีผลต่อ น้ำในร่างกายมนุษย์แน่นอน แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาบอกว่าดาวจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรเท่านั้น ไม่มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงในร่างกายเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดนะปริมาณน้ำในมหาสมุทรมันเยอะมากนะ ถ้ามองง่ายๆนะครับดาวจันทร์ยังมีผล บางทีในบางสิ่งที่เรายังใช้เครื่องมือไปตรวจสอบไม่ได้จริงๆหรือวิเคราะห์ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่เป็นจริงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอันไหนที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ก็ต้องพิสูจน์ต่อไป แต่ก็ไม่ได้ว่าให้เชื่อหรืองมงายแต่ก็ต้องพูดถึงว่าเราต้องอิงความน่าจะเป็นถ้าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยดาวจันทร์ดวงจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงต่างๆอยู่แล้ว นะย่อมมีผลแน่นอนต่อน้ำในร่างกายมนุษย์เพราะมันเล็กน้อยมันนิดเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อน้ำในร่างกายมีผล นะครับน้ำในสมองมีผลฉะนั้นการสั่งการของสมองซึ่งมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจต่างๆย่อมมีผลแน่นอนคิดง่ายๆนะคิดง่ายๆคิดไม่ต้องแบบอะไรมากเลยคิดข้ามช็อตไปเลยเพราะนั้นระบบน้ำในร่างกายของมนุษย์นะครับ มีเพียงเล็กน้อยย่อมมีผลแต่ว่าก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะเขาก็บอกว่า น้ำเนี่ย คิดง่ายๆแค่เอาน้ำวางน้ำที่อยู่บนถ้วยเนี่ย ตักน้ำใส่ถ้วยเนี่ย ดวงจันทร์เนี่ย ยังไม่มีผลเลยยังไม่ทำให้น้ำขึ้นน้ำลงเลยนะไม่มีผลต่อน้ำในถ้วยเลยมนุษย์ก็เหมือนกันเปรียบร่างกายมนุษย์เปรียบเหมือนกับเสมือนถ้วย แล้วก็น้ำในร่างกายเนี่ย เปรียบเสมือนน้ำในถ้วยนั่นแหละ นะ ฉะนั้นแล้วดวงจันทร์เนี่ยก็คงไม่มีผลอะไรลักษณะเนี้ย เขาก็บอกอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาบางทีมันก็มีผลนะครับ นะแล้วก็ ก็บางเหมือนกับที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละพวกสสารพวกอะไรต่างๆนะครับก็มีเรื่องที่เราเรียนผิดนะเขาค้นคว้าวิจัยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะบางสิ่งที่ยังค้นคว้าหรืออธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ใช่หรือไม่มีผลนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคิดง่ายๆนะคิดเหมือนผมนะถ้าท่านคิดเหมือนผม ผมเชื่อว่าดวงจันทร์มีผลต่อ ชีวิตมนุษย์ แน่นอนและสัตว์ด้วย การโคจรของดวงจันทร์ นะมีพลังแน่นอนในเรื่องของ ความวิปลาสบางอย่างที่จะทำให้มนุษย์มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้หรือมี การตัดสินใจที่ดีได้เพราะว่ามีผลต่อระบบน้ำในสมองนะครับระบบน้ำในร่างกายมีผลกับชีวิตมนุษย์ฉะนั้นดวงจันทร์ต้องมีผลต่อระบบน้ำแน่นอนนะครับในร่างกายทำให้มีผลต่อชีวิตจิตใจความรู้สึกนึกคิดแน่นอน 1,000,000% นะครับผมเชื่อฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกคนนึงนะครับอันนี้ก่อนที่จะไปดูดวงกันนะอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังบางคนเขาไม่เข้าใจไง คนที่ศึกษาโหราศาสตร์ไม่ใช่เขาจะไม่มีความรู้ไม่ใช่ว่าเขาโง่เขาแบบไม่มีความรู้เท่ากับคุณนะจะบอกไว้ให้นะครับมาบางท่านเม้นอย่างกับคนแบบว่าเราอย่างกับเราไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเลย นะครับ นะก็งงเหมือนกันนะชอบดูถูกกันในเรื่องของอาชีพคนสมัยนี้นะแปลกเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกแต่ก็ไม่อยากให้คุณแบบจิตใจคุณขุ่นมัวหรือบ้าหรือตัดสินคนในเพียงภาพลักษณ์และอาชีพนะไอ้สำหรับคนที่แบบชอบมาเม้นแบบ เดาไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะก็ ให้เขาไป ใช้ชีวิตอย่างนั้นไปกันแล้วกัน นะครับแต่หลักโหราศาสตร์เป็นหลักสถิติที่มีมาตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียเข้ามากรีก นะก็คือเอาง่ายๆเป็นยุคอารยธรรมโลกอ่ะ กำเนิดอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับนะแล้วก็ไล่มาอินเดียมาจนถึงวันนี้ถ้ามันไม่มีผลต่อชีวิตจิตใจมนุษย์เนี่ยก็คงไม่มีผลหลักโหราศาสตร์มันคือดาราศาสตร์อย่างหนึ่ง มันเป็นดาราศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่งเป็นในเชิงของบรรยาย ความรู้สึกจิตใจความเป็นไปชีวิตการงานการเงินความรักหรือส่งผลให้จิตใจการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตนะครับนะคราวนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นความเป็นไปของดวงดาวแม้แต่กาลิเลโอยังเขียนแผนที่ดวงดาวให้กับตัวเองเลย นะครับอย่างนักวิทยาศาสตร์ใหญ่ๆอย่าง เซอร์ไอแซคนิวตันนะก็ยัง สนใจในเรื่องของดาราศาสตร์ที่มีผลกระทบต่อชีวิตนะครับก็ลองไปศึกษาดีๆนะสำหรับท่านยังไม่ศึกษาเข้ามาแล้วมั่วเนี่ย นะต้องบอกว่าก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเขาศึกษาในเรื่องของปรากฏการณ์ของดวงจันทร์เนี่ย นะว่า มีผลต่อวิถี มนุษย์หรือไม่ นะก็มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมีผล เนื่องจาก ใกล้ๆวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เขาสังเกตเนี่ยจะนอนดึกทุกคน จะมีผลต่อการนอน เพราะนั้นต้องมีผลต่อชีวิตแน่นอนนะครับนะอันนี้คือเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่หาไปหาอ่านดูได้นะครับอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังในประมาณนี้นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งลึกลับสิ่งต่างๆที่โลกยังถูกค้นพบไม่หมดนะครับ ฉะนั้นในความเชื่อของโบราณในที่นี้หมายถึงว่าหลักโหราศาสตร์ตั้งแต่นู่นยุคอินเดียนะครับก่อนเข้ามาไทยนะนี่ผมศึกษามาต้นตอนะครับ เขาบอกว่าช่วงที่เพ็ญเนี่ย ช่วงที่พระจันทร์เพ็ญ เป็นจะเกิดความสมดุลในเชิงของจิตใจ ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็มีในฝั่งของไทยเขาก็จะเชื่อว่า ถ้ามีการขอพรแล้วก็พูดนึกถึงสิ่งที่ดี จะให้โชคได้ นะเช่นคุณริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆทิ้งนิสัยเดิมๆนะครับอย่าทำอะไรที่มันเป็นเชิงลบกับตัวเองทำสิ่งบวกๆเพราะว่าพระจันทร์เพ็ญในความเชื่อของโบราณเนี่ยจะมีผลกับชีวิตไปประมาณ1เดือน นะครับที่ผมศึกษามานะจากคัมภีร์โบราณเนี่ย จะมีผลไป1เดือนเต็ม ถ้าวันเพ็ญเนี่ย เกิดเหตุการณ์เลวร้าย1เดือนนั้นสภาวะจิตใจอาจจะมีเรื่องกระเทือน นะครับถ้าวันเพ็ญจิตใจดีหรือเกิดสิ่งเรื่องราวที่ดีนับจากนั้นไป1เดือนก็จะเกิดสิ่งที่ดีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย มันจะตามอารมณ์เป็นหลัก นะครับเวลาคุณถูกหวยเนี่ยคุณจะอารมณ์ดีเห็นไหม <laughs> นะครับคุณอย่าไปเอาวัตถุมาชี้วัดความสุขคุณคุณต้องมีความสุขในใจก่อนนะครับแล้วสิ่งดีๆคุณจะตามมานะครับดังนั้นเมื่อพระจันทร์เพ็ญเนี่ยวันนี้ควรมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองโดยการมอบความสุข ให้อภัย ใครเคยทำไม่ดีก็ให้อภัยใครได้ดีเราก็ดีใจด้วยรับเอาความสุขของผู้อื่นเห็นผู้อื่นมีความสุขเอามาสุขใจ ให้พลังงานมันเชื่อมจูนกับจักรวาลนะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับแน่นอน นะเป็นช่วงที่ ควรที่จะ เริ่มต้นใหม่ๆแต่ถ้าแบบเป็นลักษณะของการลงทุนเยอะๆการตัดสินใจอะไรต่างๆที่ลงทุนเยอะๆด้วยอิทธิพลตรงนี้ นะครับก็ยังต้องระวังมากต้องรอบคอบแต่ไม่ใช่ว่าลงทุนไม่ได้ ลงทุนได้ดีนะครับ นะขึ้นอยู่กับโยกดาวอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในวันเนี้ยสิ่งที่คุณ เคล็ดมงคลก็คือ ทำจิตใจร่างกายให้บริสุทธิ์วันนี้นะครับจะเชื่อมจูนจิตกับจักรวาลได้ดีแล้วก็ เอาถังน้ำนะ ใส่น้ำอาบน้ำกลางแสงจันทร์ ไม่ต้องไปให้หมอดูที่ไหนทำพิธีให้คุณคุณทำเองเลย นะครับเอาน้ำใส่ถัง นะครับอาบน้ำนะอาบน้ำในวันนั้นเลยนะครับในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยให้นำน้ำใส่ภาชนะของคุณที่คุณต้องการแล้วนำออกไปตั้งอยู่นอกบ้าน นะจากนั้นก็ ตั้งจิต กายวาจาใจให้สงบนะครับอย่าไปอิจฉาใครอย่าไปคิดเรื่องที่เขาทำไม่ดีใส่เราอย่าไปคิดเรื่องเอาคืนอย่าไปคิดเรื่องให้เขาคนนั้นคนนี้เกิดเรื่องลบ อย่าไปคิดว่าคนนั้นคนนี้คิดไม่ดีกับเราหรือคิดยังไงกับเราคิดแต่เรื่องดีๆอ่ะ คิดแต่เรื่องของตัวเองคิดแต่เรื่องดีๆของตัวเองอย่าเพิ่งไปคิดของคนอื่นถ้าเราช่วยตัวเองได้เราก็ช่วยคนอื่นได้วันหนึ่งนะคุณไม่ต้องไปคิดถึงใครเลยคิดแต่ถึงตัวคุณนะครับไม่ได้บอกว่าเห็นแก่ตัวนะ คือต้องคิดตัวเองก่อนถ้าคนเรามันช่วยตัวเองได้คนอื่นมันก็ช่วยได้นะครับนะมันจะเป็นน้ำจันเพ็ญอันศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะครับนะสำหรับน้ำจันเพ็ญเนี่ย หากคุณนำไปใช้ประโยชน์ใช้อาบ ถ้าคุณจะดื่มกินคุณต้องเอาน้ำกินนะไปตั้งไม่ใช่เอาน้ำประปานะครับนะอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ย น้ำสะอาด คุณจะเอามาไปตั้งเอาขวดน้ำไปตั้งก็ได้เปิดฝาแล้วคุณก็มาแช่ตู้เย็นกินต่อก็ได้เพื่อเป็นน้ำทิพย์ให้กับคุณเมื่อคุณกินแล้วคุณก็เอาเป็นอุปทานในการสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับนะแล้วก็ ในวันเนี้ย วันพระจันทร์เพ็ญเนี่ย ผมจะ เป็นไปได้นะ คุณสวดมนต์ นะครับก็น่าจะดีมาก แล้วก็น้ำที่อาบนะลดมาตั้งแต่หัวนะยันล่างจะดี ทีนี้นะครับ เรามาดูดวงกันในเมื่อวันพระจันทร์เพ็ญดูดาวนะครับที่ผมตั้งดาวไว้แล้ว เวลาปูรมีเนี่ยคือเวลาอะไรเวลาใดนะครับ 6:55 โดยประมาณ นะครับ 6:55 นะในวันที่ 21 นะกันยายน 2564 6 โมงเช้านะ 6:55 ชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกเลยนะครับจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชคเรื่องเงินเงินทองทอง นะท่านใดที่ขาดเงินจะได้เงินนะมีโอกาสเรื่องเงินนะครับหรือว่ามันแปลว่าคุณจะได้เงินบางอย่างเข้ามาหรือถ้าใดรอการอนุมัติเรื่องเงินจะได้มากเลยนะในช่วงนี้คุณจะโชคเรื่องเงิน นะครับไม่เช่นนั้นนะมันจะแปลว่าคุณจะมีช่องทางรายได้ใหม่หรือว่าได้เงินบางอย่างมาคาดไม่ถึงอาจจะเป็นโชคลาภก็ได้นะครับนะตั้งแต่วันที่21ไป1เดือนเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของเงินทองทองหรือว่ามันเป็นจังหวะที่ว่าอย่างนี้ก็ได้ คุณจะมี ความท้าทายบางอย่างเกี่ยวกับงานคุณจะได้ใช้ทักษะความสามารถอะไรบางอย่างของคุณเนี่ยที่จะต้องแบบใช้ความท้าทายบางอย่างเพื่อไปสร้างสิ่งต่างๆให้มีความสำเร็จนะเป็นจังหวะดวงดาวที่เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีเหตุการณ์ให้มีเพศตรงข้ามมาช่วยเหลือสนับสนุนในกิจกรรมบางอย่างในเรื่องของการงานแต่ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัว นะครับแต่เรื่องโชคเรื่องเงินเนี่ยผมเห็นค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วก็โชคเรื่องเกี่ยวกับบริวารหรือว่าเป็นลักษณะของ เกี่ยวกับเงินนะถ้าขาดเงินจะได้เงินก็จะมีโอกาสบางอย่างในเรื่องของเงินเงินทองทองท่านใดที่แบบค้าขายอยู่อาจจะมีกราฟทางการเงินที่สวิงขึ้นด้วย นะครับเป็นจังหวะดวงดาวที่หรือว่าถ้าขาดเงินก็ยังได้เงินนะครับ ในดวงดาวเนี่ยถ้ามีคดีความก็จะเคลียร์ได้เป็นลักษณะนั้น คือเป็นลักว่าจะมีผลประโยชน์บางอย่างเรื่องเงินเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะคือดาวบอกว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะจ่ายนู่นจ่ายนี่ นะครับจ่ายนั่นนะตั้งแต่วันที่21ไป1เดือนเพราะนั้นแล้วเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ ดาวมันส่งผลให้จะไม่ขาดเงินถ้ามีอุปสรรคใดๆต่างๆเกี่ยวกับเงินก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่ขาดเงินนะแต่ว่าในเรื่องของท่านใดที่ขาดงาน นับจากนี้ไปจะมีงานเข้าคุณอาจจะมีงานมากขึ้นมีงานทำเพิ่มเกิดงานเพิ่ม หรือ อาจจะมีเหตุการณ์ให้ถ้าทำงานแบบเดินทางบ่อยๆจะดี เดินทางบ่อยๆงานแก้ปัญหางานยากงานเสี่ยงงานเสี่ยงภัยช่วงนี้จะดีมากชาวราศีกุมนะเป็นจังหวะที่จะมีโชคถ้าแบบงานเดินทางไกลบ่อยมีลาภจากการเดินทางไกล มีลาภจากการเดินทางไกลถิ่น แล้วก็มีลาภจากบุตรบริวาร แต่ว่าการบริหารบุตรบริวารก็ยังต้องระวังนะท่านใดที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงเหมือนผมก็ระวังบริวารเจ็บป่วยได้นะครับหรือมีเรื่องเสียเงินไปกับบริวารหรือมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่า ช่วงเนี้ย ดวงดาวเนี่ยบอกว่า คุณอาจจะ มีคนมาหยิบยืมเงินคุณหรือคุณจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับบางเรื่องที่ไม่จำเป็น ที่คุณแบบคาดไม่ถึงไม่ได้วางแผนไว้นะอันนี้ก็ต้องระวังอยู่แต่ว่าต้องบอกว่าคุณจะมีโชคเรื่องเงินนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสมีเงินบางอย่างหมุนเข้ามือมาที่ไม่ใช่รายได้แบบปกติ ที่ไม่ใช่รายได้ประจำที่ปกติอ่ะ นะมีโอกาสอ่ะหรือว่ามันเป็นรายได้ที่เป็นงานของคุณทำอยู่แล้วก็ได้แต่ UED มันมากขึ้นหรือท่านใดรอการปรับเงินเดือนนับจากนี้ไปใน1เดือนมันยังมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะว่าคุณจะมีโอกาสเรื่องเงินนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยปรับจิตปรับใจดึงพลังงานดีๆเข้ามานะ แล้วก็คุณจะขยันหาเงินมากขึ้นคุณจะมีความวิริยะอุตสาหะในการสร้างทรัพย์สร้างเงินสร้างทองอะไรลักษณะเนี้ยของคุณมากขึ้นด้วย แล้วก็ในดาวเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้ผู้ใหญ่เจ็บป่วยอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิง นะครับไม่เช่นนั้นคุณจะมีความยุ่งยากกับเพื่อนร่วมงาน นะบางท่านที่รอการย้ายที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆจะดีคุณจะมีความโชคดีกับที่อยู่อาศัยหรือได้ไปนอนโรงแรมนอนที่อื่น นะรวมไปถึงว่า จะได้พบเพื่อนที่ห่างหายไปนานๆหรือพบเพื่อนที่ไม่อยากเจอ หรือว่ามันจะมีใครบางคนเนี่ยอยากจะเข้ามาสัมพันธ์กับคุณเช่นแอดเฟซมาก็ได้หรืออยากเข้ามาคุยกับคุณแต่คุณ ห่างห่างไปอ่ะมีคนพยายามที่จะเข้าหาคุณเข้าถึงคุณแต่คุณห่างๆไปแบบนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นลักษณะดวงดาว นะครับฉะนั้นแล้วผมให้เครดิตน้ำหนักไปในเรื่องของการเงินการทองหรือช่องทางในการก่อรายได้นะชาวราศีกุมตรงนี้นะก็ยังมีโอกาสมีมานะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือมีเพศตรงข้ามมาขอเงินหรือมีเรื่องเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามอาจจะเป็นแฟนคุณเป็น พ่อเป็นแม่ก็ได้ที่เป็นเพศตรงข้ามนะหรือว่าจะมีใครบางคนมาคุยกับคุณในเรื่องของเงินทองทองนะครับนะในภาษาดาวเป็นลักษณะนี้นะครับท่านใดที่มีงานกับบริวารให้เครดิตบริวารให้มากอย่าไป ใช้พระเดชมากจะโดนเถียงกลับนะในช่วงนี้ นะเพราะว่าถ้ามีบริวารในช่วงนี้จะดี ปล่อยให้เขาทำไปเลยนะครับแล้วก็ มีลูกก็อย่าไปนั้นมากงั้นโดนเถียงในช่วงนี้ ท่านใดที่มีคู่ทะเลาะกันช่วงนี้ <laughs> มีโอกาสทะเลาะปะทะได้ง่ายแต่ว่าจะเคลียร์ได้หรือว่ามีให้การช่วยเหลือดีหรือคู่เจ็บป่วยได้หรือท่านใดเกิดงานร่วมกับคู่เนี่ยอาจจะมีการปะทะกันเรื่องจากงานหรือว่าขัดแย้งกันจุกจิกบ้างนะครับแต่ว่าโฟกัสไปเรื่องงานดีกว่าจะมีความสำเร็จได้ในภายหลังนะครับวันนี้ก็ชาวลัคนาราศีกุมมันอาจจะแปลว่า ดวงดาวเนี่ย ท่านใดรอการปั๊มรีบปั๊มนะบุตร นะครับนับจากนี้ไปเลยเนี่ยนะครับ จะได้จะติด นะแล้วก็ ระวังจุกจิกใจกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนที่ใกล้ตัวนะบางคนนำความจุกจิกใจมาให้คุณ นะแล้วก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสมีแม่ม่ายมีเพศตรงข้ามหรือมีเด็กเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ หรือมีใครบางคนเข้ามาเกี่ยวพันทางงานอะไรลักษณะนี้นะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตา มีรักลับๆเกิดขึ้นได้หรือว่ามีใครมาชอบคุณหรือคุณไปแอบชอบใครก็ได้นะครับนะอันนี้คือดวงดาวชาวลัคนาราศีกุมก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามวันนี้สวัสดีครับ